ผมนำผมนำ
เออ
ไม่ใช่กลัวตายเกมเนี้ย
แก
ผีเห็นเรา
ผมเซิร์ฟเวอร์
ทำร้ายเพื่อนฉัน
หรือ
แกไม่รอดแน่
บ้านนี้ใช่ไหม
พี่อันพี่อันมันปิดประตู ไปไหนแล้ววะเฮ้ยพี่อันอยู่นี่ผมตายผมตาย
เพื่อนไป มันล่วงมันล่วง
โอเค
มีอีกเหรอเพื่อนทำอะไร
ซ้ำซ้
ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะไอ้คนไทยยศ
ไอ้เหี้ย มันไม่ตายได้ไงตอนผมยิงนัดแรกอะ
ำเออพี่ยิง
เพื่อนเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เกิดเลขสี่ วิ่งไม่ได้อยู่แป๊บเดียว ไอ้คนทรยศ
ไอ้เคเก็บเก็บผ้าด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
เสียงเมื่อกี้แก๊ปมันแตกอะเดีย
มีตัว มีตัวเดียวมีตัวเดียว
อ๋อแก๊สพี่แตกอะ
ไม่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 ใช่แก๊ปไอ้เก็บเสียงมันแตกเปล่ามันเมื่อกี้มันก็เลยดังเงี้ยเสียงมันอะดังเป๊ะเลยอะ